เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเจ้าของสนามกอล์ฟแถวแถวสุวรรณสุวินทวงศ์
ค่ะ อืม
คือเขาเนี่ยได้รับการติดต่อมาจากนายช่างโยธากทมบอกพี่พี่พี่วันนี้เออมันจะมีโครงการตัดถนนเลียบวารี
อืม ๆ
ผ่านสนามกอล์ฟพี่
เออ
อืม
ถ้าพี่ไม่อยากโดนเวรคืน
อา
ครับ
จ่ายผมมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินโครงการ
ใต้โต๊ะ อ
อ๋
จ่ายกันเป็นเรื่องเป็น
า
อ
ราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโครงการนี้มันร้อยล้าน
เท่าไร โอ้โฮหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็
โอ้โฮหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็
สิบล้าน
สิบล้าน อ่ะลดให้เหลือเก้าล้าน
อา
ก็จ่ายไป
อ๋อ
อืม
จะได้ไม่ต้องโดนเวรคืนที่ไม่หายเดี๋ยวผมทำ
เออ ๆค่ะ
อ๋อ
ทางลอดออกไปเลย
ครับ
อืม
พี่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมโครงการมันยังไม่เห็นมาติดต่ออะไรเลยทางลงทางลอดอยู่ตรงไหน
อือ ๆ อืม
เออ
เจ้าของสนามกอล์ฟก็เลยโทรศัพท์ถามกทมโดยตรงไปเลย
อืมๆ
ว่าโครงการนี้สุดท้ายเป็นยังไง
อืม
เออ
กทมบอกอ้าวมันไม่มีนะที่สนามกอล์ฟไม่ต้องโดนตัดผ่านนะ
อืม อืมอ้าว
อ้าว
และทางลอดเนี่ยทำไว้อยู่แล้วนะ
อ้าว
อ้าว
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ
อ้าว ทำไมพี่ไม่โทรก่อนจ่ายเงินเขา
อ้าว เออ อย่างน้อยพี่น่าจะเช็กสักหน่อยเนาะ
เออ
เออ
ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไม่จ่ายไปอย่างตอนนั้นอะเราไม่โทรเช็ค
เออ
เรื่องนี้มันก็จะหายไป
เออ แล้วก็จับจับคนทุจริตไม่ได้
อ๋อเออ ๆ ๆ
คราวนี้หลักฐานบานเบอะเลยฮะ
ครับ
อืม ๆ
มันเลยเป็นการจับโป๊ะเจ้าหน้าที่ของสำนักโยธากทม
เออ
อืม
ว่าคนคนนี้เรียกรับเงินสินบนถึงเก้าล้านบาทแล้วเงินเก้าล้านกระจายไปไหนรู้ไหม
อืม
อุ๊ยมีกระจาย
กระจาย
โอ้โฮ
ยังไง ๆ
กระจายด้วยการหาเมียเพิ่ม
ฮะ
ฮะ
เมียแต่งมีอยู่แล้วหนึ่งคน
เออ
อ๋อ เหรอ
เมียสองเมียสามเมียสี่กระจายเออกระจายทรัพย์สินไปคราวนี้มันเลยกลายเป็นการระดมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยอ่ะบุกไปที่บ้านนี้ก่อน
ช่วยกันใช้เหรอช่วยกันใช้เงินอะเนาะเงินเยอะเนาะ
ครับ
บ้านหลังนี้ไปเจออะไรบ้างเห็นไหม Harley Davidson
เออ
เบนซ์ เบิ้น แบนซ์ เต็มไปหมดเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
บ้านเศรษฐีอะ
รถอะแบบ
เบนซ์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 มีคันหนึ่ง
เออโอ้โฮ
มีรถญี่ปุ่นคันหนึ่ง
โอ้โฮ รถสวยอะ
แน่ฮาร์เลย์ห้าคัน
โอ้โฮ
เขาจะขับ ยังไง นะ จะคล่อมยังไงทีเดียว ห้า คันนะงง
คุณคะ
ฮะ
ขับทีละคัน วันนี้คันหนึ่ง
อ๋อ
อีกวันหนึ่งคันหนึ่งสิคะ
อ๋อ ขอโทษ
จะบ้าเหรอ
ใครก็จะคล่อมกัน
อ๋อ
โอ้โฮ
ขนาดนั้น
พี่อะชพี่อะชอบขับเยอะ
เพื่อนร่วมงาน
ๆ อืม โอเค
ห้าคันห้าเมียหรือเปล่า
สวยเนาะ
เมียขับ Harley เหรอ
เมียไม่น่าจะไหวนะ
เมียเมียเมียซ้อนไงเป็น
เอ
เออ
ก้อยคุณครับบ้านหลังเนี้ย
อ ครับ
มีฮาร์เลย์ห้าคันเบนซ์คันหนึ่งรถญี่ปุ่นคันหนึ่งเข้าไปขึ้นไปถึงห้องนอนนี่คือตอนเจ้าหน้าที่ไปกำลังนอนสบายอยู่กับเมียแต่งเลยนะ
อืม ค่ะ โอ้โฮไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม?
เหรอ
ขึ้นไปเปิดเซฟเปิดเซฟเซฟเจอทองคงทองคำนี่นี่ทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่สำนักโยธานะ
โอ้โฮ
รวยเนาะ
เป็นนายช่างนะนายช่างโยธานะไปเจออะไรอ่ะตั๋วจำนำ
เออ อืม
อืม
จำนำทองไปร้อยกว่าบาท
อืม
มูลค่าสามล้านจำนำโรเล็กไปอีกแสนห้าไปขายขายรถปอร์เช่ด้วย
อืม
อืม
ปอร์เช่สีขาวเลยสวยเลยแปดล้าน
โอ้โฮโอ้โฮ เงินเยอะมาก
เออ
แสดงว่าทำมานานแล้วนะเนี่ย
นี่ เจ้าหน้าที่โยธา
เออ
เออ
เนี่ยน่าจะหลายโครงการแล้วด้วยนะ
อืม ๆ
ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อพีมพงศ์ครับ
อืม
คือเจ้าตัวเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่ากำลังโดนตรวจสอบเลยรีบย้ายทรัพย์สินไปหมดเลยนะครับสอบปากคำนะครับเขาให้การกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอ๋อผมเป็นเจ้าหน้าที่ในหน้าที่ดินครับบอกอ้าวงั้นเอาโทรศัพท์มาดูขอดูข้อมูลโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์หน่อยสิได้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 ให้แต่โดยดีเลยนะ
อือๆ ๆ อืม อืม อืม
อา
แต่พอให้ไปปุ๊บเออรหัสกดกดซ้ำกดรหัสล็อกอ่ะ
จำรหัสตัวเองไม่ได้ขึ้นมา
จำตลาดไม่ได้
อ่า
กดไปกดโทรศัพท์ล็อก
อืม
อ้าว ล็อกเลย
ก็เลยเปิดให้ข้อมูลโทรศัพท์ไม่ได้
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สน.ปากเกร็ดครับแจ้งข้อหาก่อให้ความผิดตามพรบป้องกันปราบปรามทุจริตมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ผู้อื่นเชื่อว่าโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์นะครับแล้วก็พาไปตรวจค้นห้องที่สำนักการโยธากทมและห้องทำงานในสภากทมครับ
อืม อืม
พฤติการคือตั้งแต่ปีหก หกหนึ่ง
ครับ
คือตรงนั้นเนี่ย นายพิมพิมพงษ์เนี่ยได้ติดต่อกับเจ้าของสนามกอล์ฟวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับครับ
อืม
บอกว่าโครงการถนนทางหลวงท้องถิ่นเลียบวารีถนนสุวินทวงศ์คุ้มเกล้า มันมีแนวเขตตอนนั้นนะเขานัดกันที่โรงแรมเลย
อืม
นัดคุยกันเหรอ
นัดคุยกันในที่ที่โรงแรม
อืม
เออเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
เลยเป็นเรื่องเป็นราวเลย บอกว่าโครงการนี้จะตัดผ่านสนามกอล์ฟของพี่
ครับ
อืม
แต่ถ้าพี่ไม่ต้องการโดนเวรคืน
อืม
เดี๋ยวผมขยับให้
อืม
อืม
แล้วจะทำทางลอดเลยผ่านสนามกอล์ฟเลย
อืม อืม
ที่ปรากฏว่าดังนั้นต้องใช้ค่าใช้จ่ายครับก็เรียกไปทั้งหมดเก้าล้านถูกไหม
อืม
อืม
ก็เอาก่อนห้าล้านโยกไปให้ทีมงานชื่อปองพล
เออ
อืม
แล้วที่เหลือโยกไปตามเมียต่างๆอ่ะเอากราฟิกทรัพย์สินเงินเงินเก้าล้านที่เขากระจายไป
ค่ะ เส้นทาง เส้นทางการกระจาย
เส้นทางที่เขากระจายไปนะ เมียเมียแต่งชื่ออรนุช
อืม
รับเช็คไปสองล้านห้า
อืม ค่ะ
จุดที่สองบ้านลินดา
อืม
อืม
คือคนที่เซ็นสัญญารับเช็คไปอีกล้านห้า
อืม
ปองพลคนนี้เนี่ยเป็นคนเซ็นสัญญารับเงินห้าล้าน สิรินยาพัฒน์ อันนี้เป็นเมียคนที่สาม
อืม
มีข้อมูลว่ารับเงินโอนไปอีกยี่สิบเจ็ดล้านน่าจะโครงการอื่น
โอ้โฮ เยอะ
อืม
อีกอันหนึ่ง
จริง
เออ
คอนโดแถวงามวงวานเมียคนที่ห้านี่แล้วก็นัทนิชาอีกโอ้โหนี่มีเมียเพื่อกระจายทรัพย์สินเขาบอกว่า
เออ
อืม
คนนี้นะซื้อคอนโดแถวแถวฝั่งแจ้งวัฒนะแถวงามวงวานหลักสี่เนี่ย สิบห้อง
อืม
โอ้โฮ
มันกี่งานแล้วเนี่ยรับมากี่งานแล้ว
เนาะ
นะครับแล้วอีกอย่างทรัพย์สินเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบตามบัญชีธนาคารเชื่อว่ามีทรัพย์สินไปถึงเจ็ดสิบเก้าล้านบาท
ข่าวแหก